เปิดสิ่งที่พีชพชรทำหลังบังเอิญได้เจอทิมพิธาในร้านอาหาร เรียกได้ว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลยสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งนี้หมดสิทธิ์ได้เป็นนายกแล้ว แต่ก็ยังมีประชาชนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดทางด้านทิมพิธาไปรับประทานอาหารร้านข้าวซอยโซอิกรุงเทพ สาขาคอนแวนต์กรุงเทพที่เพิ่งมาเปิดใหม่ ซึ่งเป็นร้านของนักแสดงพีชพชร จิราธิวัฒน์เป็นหุ้นส่วนของร้าน ซึ่งงานนี้ทางด้านทิมพิธาก็ได้ออกมาโพสต์คลิป ที่ได้ไปร้านข้าวซอยโซอิพร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าเมื่อวานได้ไปทานข้าวซอยที่ร้านข้าวซอยโซอีที่มาเปิดสาขาใหม่ที่กรุงเทพ เมนูสร้างสรรค์และอร่อยมากๆครับ อาหารไทยที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ใส่ความสร้างสรรค์ไปเพิ่ม จะไปได้ไกลกว่านี้มากอีกแน่นอนครับ ข้าวซอยโซอี #ThaiFood #ข้าวซอย ซึ่งงานนี้ก็มีหลายคนสังเกตเห็นพีชพชรในคลิป หลังเจอกับทิมพิธาได้เข้ามารับออเดอร์กับทิมพิธา ซึ่งหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพีชพชรดูนอบน้อมมากๆ ยืนกุมมือมารยาทงามสุดๆ ซึ่งเราได้นำความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตมาให้ได้อ่านดังนี้ พี่พีชเราก้มหน้าเอ็นดู จริงค่ะ ยืนกุมมือก้มรับฟังหน้าเอ็นดูเชียว ที่สำคัญหล่อด้วยค่ะ น้องมารยาทดีมากน่ารักชื่นชมเป็นต้น